สารัชซัดไกลเซฟแต้ม ไทย สิบ คนบุกเจ๊าอินโดนีเซีย หนึ่งถึงหนึ่ง รั้งจ่าฝูงต่อ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สนามเกโลราบุงกาโนฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ ทีมชาติอินโดนีเซียเปิดบ้านพบกับทีมชาติไทย เกมนี้กุนซือเจ้าถิ่นชินแต่ยังวางเอกี้มาลาน่าเป็นตัวทีเด็ดส่วนตรงกลางมีมาร์คกล็อก วิธานสุไลมานคอยปั้นเกม ด้านในใหญ่ช้างศึกมาโนโพลกิ้งเปลี่ยน สิบเอ็ด ตัวจริงจาก สอง เกมก่อนแค่ตำแหน่งเดียวด้วยการส่งชานรงค์พรหมศรีแก้วลงมาแทนอดิศักดิ์ไกรสอนส่วนที่เหลือยังอยู่ครบนำมาโดยธีราทรบุญมาทัน สารัชอยู่เย็นและธีรศิลป์แดงดา ครึ่งแรกไทยครองบอลได้มากกว่าแต่ยังเจาะไม่เข้าทำให้จบ สี่สิบห้า นาทีแรกสกอร์ยัง ศูนย์ถึงศูนย์ ครึ่งหลังไทยส่งสันวัฒน์เดชมิตรลงมาเล่นแทนชานรงค์พรหมศรีแก้ว นาทีที่ ห้าสิบ อินโดนีเซียมาได้จุดโทษจากจังหวะที่อัสนาวีมังกูลัมยิงบอลไปโดนแขนของธีราทรบุญมาทันและเป็นมาร์กล็อกรับหน้าที่สังหารเข้าไปให้อินโดนีเซียนำ หนึ่งถึงศูนย์ นาทีที่ หกสิบสอง ไทยต้องเหลือผู้เล่น สิบ คนหลังสันวัฒน์เดชมิตรทำฟาวล์รุนแรงโดนใบแดงไล่ออกจากสนามไป นาทีที่ เจ็ดสิบสอง ไทยเกือบได้ประตูตีเสมอจากจังหวะที่สุพนันบุรีรัตน์ไหลให้เอกนิษฐ์ปัญญายิงไปติดเซฟผู้รักษาประตูเจ้าถิ่น นาทีที่ เจ็ดสิบสาม ไทยส่งอดิศักดิ์ไกรสอนลงไปเล่นแทนธีรศิลป์แดงดา นาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ไทยมาได้ประตูตีเสมอจากจังหวะที่อินโดนีเซียออกบอลกันพลาดก่อนที่บดินทร์ผาลาจะไหลให้สารัชอยู่เย็นยิงจากนอกกรอบบอลไปฉลับกองหลังเจ้าบ้านลอยเข้าประตูไปให้สกอร์กลับมาเท่ากันที่ หนึ่งถึงหนึ่ง ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มเติมจบเกมเสมอกันไป หนึ่งถึงหนึ่ง ทำให้ทั้งสองทีมมี เจ็ด คะแนนเท่ากันแต่ไทยนำเป็นจ่าฝูงด้วยผลต่างประตูได้เสียดีกว่า โปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติกัมพูชาที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตในวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ถ่ายทอดสดทาง เอ็ม ซี โอ ที เอช ดี สามสิบ และ ที สปอร์ต เจ็ด